โอเคนายพลธนวัฒน์แซดตอนนี้เราได้คำสั่งจากทางราชการมาว่าลุงตู่ซื้อเรือดำน้ำมา3 ลำเพื่อว่าให้เราออกสำรวจใต้ทะเลพาไปล่องเล่ไปดูป่าก้าล่างเงาไปดูลงใต้ไปเที่ยวทะเลเอารั่วเลยเดี๋ยวคือสิ่งที่เขาบอกมาเนี่ยคือ เขาให้ภารกิจกับเรามาก็คือไปสำรวจใต้ท้องทะเลก็คือมันจะมีที่สถานที่หนึ่งที่ ไม่เคยเปิดเผยให้ใครรู้มาก่อนและนี่คือภารกิจลับพร้อมหรือยังไอ้หนู งั้น ถ้างั้นก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอย่า
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยที่ช่อง Zansai Channel นะครับนี่เกม
เอาแนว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 ยูเกม เกมอะไรเกมดอแต่งนั่นเองครับทุกคนไม่
อะไร เกม door แต่ง
น่าโคตรฮาเลยเนี่ยเกมดอแต่งโอเค
เดี๋ยวผมขึ้นชื่อไปให้จำชื่อไม่ได้แล้วเขาเลยเก็บ
เจ๋ง
จำชื่อไม่ได้
บอกเลย บอกเลยเกมดอแต่งนี่คืออันนี้ได้ reference มาจากไทยแลนด์รู้ป่ะจริงๆอ่ะเขาได้
ทำไม
reference มาจากไทยแลนด์นะเว้ยแม่งตู่ซื้อเรือดำน้ำมาอะไรก็เลยเป็นอย่างเงี้ย เกิน
เออเป็นงี้เลยเหรอ
มึงก็ดูดิฐานทัพลับไปเฮียลุงอันนี้ที่นี่ลุงตู่สร้างหมดเลยเนี่ย
โอ้ยจริงอ๋อ
เออจริงเนี่ยจริงจริงจริงถ้างั้นเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับถ้ามูอาตับเข้าไปสู่เกมกันเลย let's go
ตอนนี้เราอยู่ใน
ถ้างั้น
submarine นะครับเรือดำน้ำนั่นเอง
ใช่ เรือดำน้ำของตู้
ของตู้ จะถึงใน11วิโอเครอไป
ถ้างั้นก็เราก็รีบไปเลยดีกว่า skip ดีกว่าไอ้น้อง
skip เลย
เปิดดิ ตอนนี้ถึงสถานีแล้วต่อไปแล้ว นี่
สถานีอะไรอ่ะ
สถานี ล่องเล่ดูปลาการัง โอเคครับผม
เฮ้ย เฮ้ย first aid ด้วยเอามาฮิวอันนี้มัน drop กันมัน
เฮ้ย first aid เหรอ
drop กันได้ไม่เป็นไร drop กันได้ถ้าใครแบบเจ็บอะไรขาหักอะไรประมาณเนี้ยคอหักอะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็สามารถช่วยกันได้แบบแบ่งกันได้
ไป let's go ถ้างั้นเราไปแบบเร็วๆกันเลยดีไหมแบบท้าทาย
เราไปเร็วๆเลย
ท้าทายอ่ะ ถ้า
ผมมีอะไรจะบอกนะครับคือเราเล่นกันมาก่อนแล้วประมาณ1ตาใช่ไหม
ใช่เราได้ test กันมาแล้วว่ามันต้องมีตัวส้นตีนแล้วนะตัวส้นตีนเร็วๆมันตายเลยนะแม่งเก่ง
เฮ้ย first aid เฮ้ยเรามี2อันแล้วเอามาเก็บกับตูเลย2 อัน first aid ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
โอ้ยมึงเอาไม่ ถ้ามึงตายขึ้นมากูก็ได้หมดเลยแม่งทรัพย์สมบัตินะเหี้ย
ก็ได้หมดไงก็ได้หมดนี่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  นี่ดูดูดู
มันคือตัวอะไรมันคือตัวอะไรพัดแม่ง
มันคือตัวเหมือนปลาหมึก
ตัวอะไรวะ
อยู่ในตู้
มันชื่อ
เหมือนเกมบางเกมไม่รู้เหมือนกัน
อี ออโตปุสหรือเปล่าวะ
มันเป็นสีม่วงไว้ลองกดเข้าดู
เฮ้ยออโตปุสเฮียเจอกันเอ้าเฮียว้าว ดึงโก้ดึงโก้ดึงโก้แล้วก็ ไอ้เฮียพัดแม่งหลอกกูไอ้เหี้ยแม่มึงเข้าไปดิครับ test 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 ไปได้ไปเข้าไป
ทำไมต้องเข้าด้วย
เข้าไปเข้าไป มึงเข้าไป
เข้าได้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 
การแบบไหนมา
ไอ้ แดะ
บ๊ายบายพัดเจอกัน
ช่วยด้วยช่วยก่อนช่วยก่อนเยี่ยเลื่อนรถ
กูว่ากูจะหนีออกจากประตูแล้วไอ้เหี้ยตายเหี้ยมันเสือแล้ว
เลื่อนรถเหลือ89ชิบหาย
หลอก แม่งไปจะตายวะโอ้โหโคตรเหี้ย
ไปประตู 9เราไปแบบเอ้ยไฟช็อตเอ้ยไฟเอ้ยระวังเอ้ยมันมีตู้นึงเดี๋ยวเอาตู้นี้
เฮ้ย ไม่มี ไปนะ
เอ้ยมึงช่วยกูด้วยมึงออกแล้วมึงช่วยกูนะ ไม่ต้องละไม่ต้องละ เอ้ยลอง ambush เปล่า ambush เปล่าวะ
ไม่รู้ว่ะ
ambush เปล่าวะ
อยู่ไหนพัด ไอ้พัดอยู่ไหนวะ
อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังไอ้เชี่ยมันไอ้สองตู้เนี่ยแม่งมีไอ้ตัวสีม่วงอ่ะโอ้โห
แม่ง เหี้ยแม่งโอ้ยสัตว์สามตู้แม่งก็มีแม่งเตรียมกันเอาไว้เหี้ยแพ้เชื้อเหี้ยแม่ง
โหแม่งเอ้ย มันมีสองตู้เว้ยเฮียแล้วกูกำลังจะไปเอาเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
แม่งกระจาย เอากูต้องออกมาช่วย
นี่ได้เห็นก่อน กำลังจะไปเอาตู้ด้านหน้า ดีได้เห็นก่อน
มึงจะโดน มึงจะโดนปลาหมึกสโมกจวบหรือว่าจะอยู่ตู้ข้างๆกูไหมอ่ะ
สโมกโจ๊กคืออะไร
เออสโมกจวบ
อุ้ยอันนี้คานเหรอ
อันนี้คานอันนี้คานโอ้ยแม่งเน็ตเขียวจัด
นี่ต้องคลานแน่
ไฟกระพริบปะ
ไฟ ไม่กระพริบ อุ้ยอุ้ยระวัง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  อุ้ยอุ้ยระวังระวัง
แม่งไอตัวเฮี้ยนั่นไอตาหลายตา
เออโอ้โหกูต้องไปเอาของอะระวัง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 อย่ามองอย่ามองอย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้ามัน
ลิขิกาละ
โอเคปามาออกเลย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 ออก โหโหมันเล่นกับหน้าจอใช่ไหม
มันเล่นกับสายตากูแม่ง
ไปเลือดเลยเท่าไหร่
86อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบใช้แล้วกันมึงคิดเมทมึง
86
เฮ้ย
มันเยอะมันเยอะมันเยอะไม่เป็นไร
แหวน เฮ้ยเฮ้ย
ไฟกระพริบไฟกระพริบ
ไปกระพริบ ตู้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 
ทันไหม
ทัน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 
รอลองเหมือนจะกลับได้ หรือเปล่า
อะไรพัดมึงตายเหรอ
มันมาจากด้านหน้าเว้ยเหมือนจะกลับได้โอ้โห
ไม่คิดไม่คิด
เก็บเลยเก็บเลยมันแม็กได้2 อันต่อคน
โอ้ยกิฟได้ด้วยเฮีย
กิฟได้แต่อย่าเพิ่งกิฟเลย โอ้โหระวังระวังโอ้ย
มันควบคุมหน้าจอมันควบคุมตามันควบคุมตากูเฮ้ยมาส่อง
เอางี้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 เปิดประตูโอเค โอ้ยเย้ย
ไอ้ควบคุมการมองเห็นเฮ้ย
เท่าไหร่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 เลือดเท่าไหร่แบตเตอรี่
8 8 6 8 6ก็ลดอยู่นิดนึง
83ว่ะ ไม่ลดนะ
ควบคุมดวงตา เฮ้ย เล่นโทรศัพท์แม่งโหเฮียแม่งโดนควบคุม
โหมันควบ
พันโดนควบคุมเหรอวะ
ใช่เดี๋ยวควบคุม
อยู่พันโดนควบคุมบ้างละ แม่ง The Monster แถวนี้จะมีปีศาจร้ายแม่งมีรอยขีดข่วนด้วยอ่ะ
อุ้ยนี่ไงนี่ไงเห็นปะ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 
ตอน เหี้ย กูตกใจหมดไอ้สัตว์แม่งขนลุกเลยเนี่ยโอ้โหแม่ง
เออตัวนี้แหละ
ทำโดใส่แล้วขนาดนี้คิดถึงไอ้ตัวรัดเลย ไม่ใช่รัดดิ
โอ้โห
นั่น
เอาเลย
เข้าตู้อ้วนเข้าตู้อ้วน
นี่เปิดประตูเลย
เข้าตู้อีอ้วน
เข้าเลยเหรอ
เข้าเลย แม่งไฟบิ๊บไฟบิ๊บไฟบิ๊บ
โอเคไป เหมือนมันจะย้อนกลับได้ว่ะระวังระวัง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มึงฟังเสียงเลย
ไม่ย้อนกลับเนาะโอเค
มึงจับการเคลื่อนไหวมันอยู่อุ๊ย แม่งกูเผลอ
น่าจะเดี๋ยวขอด้านหลังขอดูขอเช็คด้านหลังก่อน โอเคมี10 บาท อย่าเพิ่งเปิดนะเว้ยเข้าตู้ไม่ทันน่ะ แล้วก็มันจะมีตัวหนึ่งที่มันเป็นบอสอ่ะมันจะแบบ
มีแบตเตอรี่
มันจะเป็นแบบมินิมันจะเป็นมินิเกมมีหลายตัวเลย
มีบอสด้วยเหรอ โอ้ยมีอีเวนต์อื่นด้วยเหรอวะ
มีแบบมันเหมือนลัชด้วยแต่ว่ามันเป็นมินิเกมอ่ะคือเราอยู่ในตู้เว้ยคือเราต้องลากเมาส์ตาม ไม่ใช่มันเป็นแบบ
แน่แน่สีดำสนิท
เดี๋ยวก็รู้เอง ก็คือมันต้องให้ลากเมาส์ให้มันอยู่จุดตรงกลางอ่ะสีขาว
กูไม่ชอบเลย
ก็คือมันจะดึงเมาส์เราตลอดเวลา
อ้าวมี
ไฟสีแดงขึ้นละแสดงว่า
เลย
หานานเกิน
ให้พี่เสียบซะดีๆไอ้น้อง
อุ้ยระวังระวังระวัง ระวังระวังโอ้ย
โอ้ยโดนควบคุมโดนควบคุมโดนควบคุมโดนควบ
โอ้ ยอันนี้มันดึงแรงโอ้ยอุ้ยเลือดเหลือ60โอ้ 68
โอ้ กูแม่งไม่โดนดึง
ไอ้เหี้ยคอมมันแบบลื่น smooth ปุ๊ดปัด
โอ้ยแม่งสมุดจั๊วป้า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 หนูรั่วเลย เฮียไอตัวดึงตาดึงตาม โอ้ไอตัวเนี้ยนะ
30 28 29อันนี้คือ30อันหนึ่งมันจะมีห้องหนึ่งห้องปลอม เดี๋ยวขอเช็คก่อน ห้องนี้ห้องจริง
แฮะ แฮะ
โอเค
ไอควายแม่งกูโดนหลอก
ห้องนี้ห้องจริงห้องนี้ห้องจริงมันต้องดูเสียงต้องฟังเสียง
ยิง เฮ้ยมีฟังเสียงด้วยว่ะ
ใช่
เชด เฮ้ยอันตราย นี่เปิด เฮ้ยไม่เคยเจอมาก่อน คืออะไรวะ
โอ้ไฟกระพริบโอ้โห
ไอสัตว์
เอาเลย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 เดี๋ยวไปหาตัวน่ะ
ไปแล้ว ดูข้างหน้าขอโชคดีถ้าไม่มีตายหาแน่
มีไม่ต้องห่วงปุ๊บเข้า เฮ้ยเหมือนตัวย้อนตอน
วะ
โอ้ นั่นนี่กูว่าอะไรเหี้ยมันย้อนกลับ มันมุดแบบในของจริง ไฟฟ้าระวังระวัง ไฟฟ้านะลงไม่ได้นะโอ้ puzzle เหรอ
ฮะ
เฮ้ยเป็น puzzle ตามมาตามมา
เฮ้ย puzzle เฮียไม่เคยเจอ
เห็นป้าเดี๋ยวขอแก้ก่อน
เพิ่ งห้องนี้เองนะเนี่ย อุ้ย อัดไว้ไหมอัดไว้เลยไหมเนี่ยตอนนี้อัดไว้อยู่นะ
อัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่อัดตลอดอัดตลอดแหละ
อัดตลอดเลยวะ
ใช่อัดตลอด ต้องให้สีเขียวใช่ไหม โอ้ยต้องเป็นอย่างนี้ สมองกู
ใช้กับ crossword นี่เรียบร้อย
โอเค โอ้อย่าลงไปดิลงไปตายนะเว้ย
เสียงเหี้ยเนี่ย กูกลัวเนี่ยอันนี้กลัวเนี่ย
เราไปหาดีกว่าเราขี้เกียจใช้ไอ้คีย์การ์ดผี
เหมือนว่าอันนั้นจะดูดอันนี้จะดูดไม่ค่อยแรง
ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่คีย์การ์ดผียังไม่จำเป็น
มองหน้ามันแต่ว่า
ระวังอย่ามองหน้านะเว้ยมองหน้ามึง แตกนะเว้ยมองหน้าแบบแต่ว่าเลือดมันจะลดเรื่อย
มันอยู่ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
ๆอยู่ไหนอยู่ไหน
กูได้แล้ว ถ้างั้นรีบมานะพัดกูกำลังจะเปิดประตู
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมาละกูมาละมันมืดมากเลย
ถ้ารัดมากูไม่ มีเหี้ยด้วยพัดแม่งมือจัด
ไม่มีอุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวังระวัง ระวังระวัง
แม่งควบคุมตาแม่ง combo
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันควบคุมตัวโอ้โหไล่ตัวนี้ก็มาโอ้
combo มัน combo ใส่กัน combo ใส่กัน combo ด้วยกันเนี่ยพูดอะไร
โห โอ้โหเลือดเหลือ67โอ้เจริญ
กูหลอกอีกแล้วเอาไง
แล้วไม่มี
กูเล่น hard ปะเนี่ยเหี้ย อันนี้กูเล่น hard ปะเนี่ย
ฮะ
hard ปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อันนี้กูอยากรู้จริงๆไม่มีประตูหลอกด้วยเหี้ย
โอ้ประตูเหรอ
เมื่อกี้เขาโดน combo ไปแล้วอันนี้ก็เลยมาโดน combo ประตูหลอกอีกเอาไงดิ
ไปฟังก่อน เอ้ยไม่เอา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 อย่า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 ด้านบนดีกว่าด้านบนดีกว่า ได้ยินเสียงหายเหมือนหายใจมึงเข้าไปเลยผู้กล้าเพราะว่ากูเลือดเหลือ67โอเคไปนั่นไงว่าแล้ว
มึงเคี้ยวปะ เลือดร้อยกระพริบกระพริบ
เอาเลยเอาตู้นี้เลยเดี๋ยวกูเอาตู้นี้ เข้าแล้วเหรอ
เออเข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮีย
โดนแดก
รอดู วิ ตัวกลับตัวกลับตัวกลับ
ambush ambush ambush
ไม่ใช่ ตัวเฮียอะไร ฮะ
อยู่ในตู้นานไม่ได้ คืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเฮียอะไรเมื่อกี้ตัวเฮียอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เมื่อกี้ตัวอะไรเหมือนไม่เห็นตัวมันอ่ะแต่ว่ามันมาเป็นเสียง
หรือว่ามันเป็นรัดจริงๆวะ รัดตัวจริงเหรอวะ
ไม่เห็นเสียง
อาจจะเป็นเอ็กซ์เรย์ก็ได้นะ
ระวังระวังระวังมันมีตัวโอ้โหแม่งก็มีเยอะ
รัดตัวจริง
มีเยอะชิบหายหลังๆแม่งไอตัวนั้นมันมีเยอะมากเลยนะรู้ปะ
อาจจะ
อุ้ยชิบหายละ นั่นไงกูว่าแล้วโอ้โห
วนกลับมาห้องเดิมพัด
กูจะตายแล้วเว้ยกูต้องการ med kit ด่วนกูเหลือเลือด12
กูเลือด100ว่ะแม่งแบ่งไม่ได้ว่ะโทษที
อันนี้ก็กลับมาห้องเดิมไอ้เหี้ย ดูห้องใหม่
แม่ง
เสียเลือดฟรี
โดนหลอก <laughs> ไอ้เหี้ยโดนหลอกไอ้สัตว์กูก็สงสัยทำไมประตู28วะ ว่ากูว่าน่าจะเข้าตรงนี้แหละ
อุ้ย
เอ้า ทางเดิม
นี่ไงห้องนี้เหี้ยนี่ประตู30โอ
นี่เมียคิด้
กูขอเหอะประตูลงโอ้โห กูเกลียดทางลงแบบนี้จัดเลย
แม่ง อะไรวะเนี่ย
โหอะไรเนี่ย
โอเคครับ ไม่คิดไม่คิดไม่คิดไม่มีเหี้ย พอจะต้องการไม่คิดนี่คือไม่
โอ้โหอะไรเนี่ยมึงกูไม่เคยเห็นด่านนี้โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยผมไม่เคยเห็นด่านนี้เลย
จะ จำ จริงๆกูไม่เคยเห็นอะไรเนี่ย
โอ้
เฮ้ยแผงซอฟต์เวอร์ว่ะซอฟต์เวอร์ Microsoft
เจอละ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 เจอคีย์การ์ดเลือดเหลือ 12อย่างน้อยไม่ก็ไม่
ไอ้เหี้ยมึง
one shot กูอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไฟฟ้าก็ช็อตมึงตายได้ตอนเนี้ย ฮะ ตกใจกูนึกว่าประตูอะไรแม่งจะใช้ไม่ได้
จะ save ชีวิตที่สุดกูจะไม่ตายห้องเซิร์ฟเวอร์โอ้โห
ไอ้สัส
ไม่มีตู้ไม่มีตู้ไปไปไป
ลี่ เฮ้ยไอ้พัด
กูรี่ได้กูรี่อยู่กูรี่อยู่
ไม่ได้ด้วย
วิ่ กูหาหม่องรี่ไม่ได้เฮียกูแตก
โอเคครับทุกคนเหมือนว่าผมจะ ได้สละเพื่อนคนหนึ่งไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับช่วงต่อของนายลีโอซ้ำระยำกระโดดดึงๆนะครับวันนี้ ผมก็จะมาล่องเล่เที่ยวทะเลนะโอเคตอนนี้กูเช็ค frame rate ตัวเองก่อนโอ้อัดคลิปนี่กระตุกเลยไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยมากโอเค ตอนนี้ผมอยู่กับห้องสี่ห้องเอ้ยห้องที่มันเป็น34อ่ะมีสองห้องผมควรไปทางไหนดี ถาม backpack ไหมอย่างนี้ มันเข้าไม่ได้ด้วย เช็ค กูว่าไม่ใช่วะ นั่นแหละกูว่า ปาดกูไอ้เหี้ย นี่เลือด40เลือด45ครับเนี่ย ตอนนี้อันนี้คือ อ๋อเข้าไม่ได้โอเค ไม่น่าไม่มีรอยปาดที่เฮ้ยรอยเมื่อกี้รอยปาดป่าวะน่ะ เหี้ยรอยปาดพื้น เหมือนว่า ผมเจอประตูเฮ้ยมึงเอาจริงดิมึง combo กันเก่งยังวะ แม่งกูจะตายแล้วเนี่ย โดนอีกทีเข้าไป65โดนอีกทีตายแล้วอ่ะ เกิน ตรงนู้น33แต่ผมต้องใช้ดวงว่าผมจะโดนไหมเพราะว่าหูฟังผมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ชิบหายแล้วไง พัดฮัลโหลได้ไหม
อยู่
กูอยากรู้ว่าพัดมันฟังเสียงยังไงเนี่ย
ฟังเสียงจากหูซ้ายกับหูขวา
เฮียเอ้ยกูปรับเสียงสุดเลยอ่ะ
ฟังเสียงมันจะเป็นเสียงหายใจ
เดี๋ยวปรับเสียงสุดแล้ว โอเคมันไม่ใช่ประตูหลอกแหละ ตอนนี้เรามาสู่ห้องที่337ตรงนี้มีแฟลชไดรฟ์อันหนึ่ง5 บาทโอ้แฟลชไดรฟ์5 บาทเฮีย ราคาแฟลชไดรฟ์5 บาทอะพัด$5ป่าวะ เฮ้ยโหลดผีอีกแล้วเหรอ ไม่เอานะเนี่ยไม่เอานะเขาไม่เอาเตงเขาไม่เอาตาย ไอสัตว์ห้องนี้โหลดผีทุกคนช่วยด้วย ห้องนี้มันโหลดผีแต่ตรงนี้ไม่มี เฮ้ยเฮ้ย ไอเหี้ยกูตกใจหมดไอสัตว์ โอเคครับทุกคนตกลงก็คือผมตะกลัวนั่นเองครับกลัวชิบหายเลยตอนนี้ขี้แตกแน่ๆเลยเนี่ย อะไรอะ เอาไอสัตว์ ไฟกูแหลกเกินจนไฟไม่กระพริบอ่ะกูตาย
Let's see what got you this time.
ได้เห็นหน้าอีกแล้วเหรอเนี่ย
Ah.
ความสามารถของการ์ดนี่คือความสามารถของ มันจะฆ่ามึงอย่างโหดเหี้ยมและดอตอกดากมึงแม่ท่านก็เจอกันใหม่นะครับ